สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ดาวน์โหลดจาก Play Store เอง หรือว่าแอปที่มาจากไฟล์ เอ พี เค เองนะครับ ซึ่งแอปเหล่านี้เวลาที่ดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ แต่บางครั้งการดาวน์โหลดมามันไม่สามารถเป็นไอคอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่าและการเปิด เพื่อที่ว่าเวลาที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น pop-up หรือว่าไอคอนแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ setting ครับ หรือการตั้งค่านะครับ เลือกไปยังครับหน้าจอนะครับ Android นะครับสำหรับมือถือ Android ที่เป็นของ Samsung นะครับ มันจะอยู่ในในหน้าจอแล้วก็มาที่หน้าจอหลักอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้า สอง ที่นะ แต่ว่าส่วนของ Apple หรือว่าโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ มันจะมาอยู่ในหน้าจอของหน้าจอหลักนะครับ ให้ให้ให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ามันคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าจอหลักให้ได้แค่นั้นเองครับผม โอเค จากนั้นมันก็จะเข้ามาสู่ในหน้าจอของการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนเลือกไปที่การเติมไอคอนโดยอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกกดเปิดนะ ถ้าใครไม่เปิดเนี่ย เวลาที่ดาวน์โหลดมาแอปบางแอปมันจะไม่สามารถขึ้นมาแสดงเป็นหน้าจอไอคอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาเปิดกันก่อนนะครับ มันอาจจะไม่เป็นทุกเครื่องนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นทุกแอปนะครับ แต่ว่าอย่างน้อย ถ้าใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมันไอคอนมันหายหรือว่าไอคอนมันไม่ขึ้นมาอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาติ๊กถูกแค่นี้เองครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดกลับครับ แค่นี้เองครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เป็นทิปง่ายๆสำหรับใครหลายๆ คนที่ติดประสบปัญหาอยู่ว่า เวลาที่ดาวน์โหลดแอปจาก Play Store แล้วมันไม่มาอย่างหน้าจอนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ